วันนี้ได้ไส้กรอกแดงค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ไส้กรอกแดงในตำนานนะคะ เป็นย่างนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ น้ำจิ้มของเราก็เป็นน้ำจิ้มพริกขี้หนูนะคะ ทำเสร็จใหม่ๆเลยจ้ะ แต่ว่ามันน้ำจิ้มก็จะไม่ค่อยเหนียวมาก <coughs> ไส้กรอกแดงจ้ะ อร่อย น้ำจิ้ม พริกสด ผมผักมาแบบ เต็มถาด แซ่บ กระเทียมโทนดอง สมัยวัยเด็กนี่ชอบมากเลย ตอนนี้ก็ชอบ ผักแพรโหระพา ผักชี อร่อย แซ่บ ถ้าย่างมันจะหอมๆ ไส้กรอก ราดน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆไปเลยจ้ะ เป็นสีแบบนี้แต่ว่าเผ็ดจัดจ้านจ้ะน้ำจิ้ม อืม อืม อืมอร่อย อืม อืม ข้างหลังต้นไผ่นี่มัน กำลังผลัดใบนะใบมันจะไม่เขียวข้างหลัง มันจะดูเหมือนแบบแห้งแล้ง เพราะว่ามันกำลังจะผลัดใบใหม่ค่ะ ข้างหลังฉากมันก็จะแลดูแบบแห้งแล้งสักนิดนึงนะคะ โอ้โหเผ็ดน้ำจิ้ม พริกขี้หนูสวนแบบนี้เลย อืม อืม อร่อยแซ่บ น้ำจิ้มแบบว่าไม่เหนียวมากนะคะ ไม่ข้นมาก กำลังแต่ว่าจิ้มแบบกับฮอทดอกนี่ก็ไส้กรอกนี่ก็พอดีเลยค่ะนี่ แซ่บค่ะสำหรับไส้กรอกนะคะไส้กรอกแดงในตำนานแต่ว่าไปซื้อช่วงเทศกาลปีใหม่ มันจะมีแบบ สั้นกว่านี้อีกอันอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าไปซื้อช่วงปีใหม่ของเขาไม่มีก็เลยได้มาเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ก็แซ่บค่ะ กินกับน้ำจิ้มรสเด็ดแบบนี้นะคะแซ่บมากค่ะสำหรับไส้กรอกแดงในตำนานนะคะ